ใส่เสียงเพลงแบบไม่ติดลิขสิทธิ์ในแอป CatCut มาดูกันว่าทำไง ไป ให้เราเข้าไปที่แอป CatCut ของเราเลยนะคะ อันนี้คือเราตัดต่อเป็นที่เรียบร้อยนะ ให้เรากดไปที่เสียงเพลงได้เลย แล้วให้เรากดที่เชิงพาณิชย์ ให้เราพิมพ์ดนตรีแบบไหนที่เราชอบเราก็ใส่ไปเลย จริงๆ มันพิมพ์ภาษาอังกฤษนะ แต่เราพิมพ์เป็นไทยมันก็ค้นหาได้เหมือนกัน เราก็จะพิมพ์ว่าดนตรีสบายอะ เราก็เลือกได้เลยนะคะ เราชอบดนตรีตรงไหนแบบไหนที่มันเหมาะกับคลิปของเรา เราก็แค่กด เราต้องการดนตรีนี้นะ เราก็แค่กดบวก จะเห็นไหมว่ามันจะขึ้นมาข้างล่างตรงนี้แล้วนะคะ เราก็กดฟังดู ถ้ามันเสียงดังเกิน เราก็แค่กดเบาเสียงลงนะคะ กดที่เสียง ระดับเสียง เราก็แค่ผ่อนให้เป็นระดับ 5 โอเค เราแค่ติ๊กถูกนะคะ ง่ายๆ แค่นี้ค่ะ ถ้าคลิปเราเป็นที่น่าพึงพอใจแล้ว เราก็ต้องมาเช็คดูข้างหลังอีกรอบหนึ่งว่าเพลงมันยาวมากเกินไปหรือเปล่า หรือคลิปมันยาวมากเกินไปหรือเปล่า ถ้าคลิปมันยาวเกิน เราก็แค่ ตอนนี้มันไม่มีดนตรีใช่ปะ เราแค่กดเพิ่มแล้วก็ตัดทิ้ง แล้วเราก็กดซ้ำเพิ่มอีกรอบนึงเพื่อให้มันได้ดนตรีเพิ่มขึ้นนะคะ มันก็เพิ่มดนตรีขึ้นแล้ว อันนี้มันเลยแล้วเนาะ เราก็ต้องการกดทิ้ง จะสังเกตได้ว่าถ้าเราอยากจะตัดทิ้งตรงไหน เราก็แค่ติ๊กตรงนั้น ตัดทิ้งข้างบน เราติ๊กข้างบน เราจะตัดตรงไหน เราก็ติ๊กตรงเลเยอร์ตรงนั้นนะคะ กดแบบนี้เราก็กดตัดทิ้งได้เลย แล้วก็กดลบ นี่หายแล้วนะคะ ง่ายๆ แค่นี้เองค่ะ จากนั้นเราก็แค่กดส่งเองนะคะ รอมันอัปเดตเรียบร้อย เราก็จะได้คลิปเลยค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากติดตามด้วยค่ะ บาย